สวัสดีค่ะ พบกับช่องญาญ่าจังรักบ้านนาค่ะ วันนี้จะมาออกแบบเกี่ยวกับบ่อปลานะคะ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พอดีไปศึกษาหาความรู้มาแล้วนะคะ ว่าการทำบ่อปลาแบบวงกลมแบบนี้ จะทำให้ปลาอารมณ์ดีแล้วก็ มีลูกมีหลานเยอะแยะนะคะ เพราะว่าปลามันได้เวียนว่ายน้ำเวียนไปเวียนมา มันจะมีความรู้สึกว่าบ่อนี้มันกว้างมาก แต่ที่จริงไม่ใช่เลยค่ะ มันแคบ แต่ถ้าทำแบบนี้มันก็จะรู้สึกว่ากว้างนะคะ เพราะมันก็จะว่ายวนไปเวียนมา แบบนี้ก็จะได้ประโยชน์หลายต่อนะคะ นี่ก็จะล้อมรั้ว จะเป็นตาข่ายสีฟ้านะคะ เราก็จะปลูกผักด้านใน ถ้าล้อมตาข่ายแบบนี้แล้วสามารถใส่กบไปได้ด้วยก็ได้นะคะ เพราะกบก็จะออกไม่ได้ กบก็จะมาอยู่ตามนี้ ถ้าเราปลูกผักไปในนี้ แล้วแมงก็จะไม่มากินผักนะคะ แมงก็จะไม่มาสามารถเจาะผักได้ เพราะว่ามันมีกบค่ะ กบมันชอบกินแมลงนะคะทุกคน มันได้ประโยชน์หลายต่อมากค่ะ สำหรับการทำบ่อปลาแบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่า ปลูกผักอะไรบ้าง ใครชอบปลูกผักอะไรก็ปลูกลงไปเลยค่ะ ส่วนยายจะชอบ อันนี้เป็นแตงโมค่ะ แตงโมน้อยนา อันนี้จะเป็นบัก บักซีดาค่ะ บักซีดา บักซีดาแปลว่า ฝรั่ง แล้วก็จะมีดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียว ชอบกิน มีพริกมะเขือผักกาดขาว ก็จะมีตะไคร้ค่ะ กะเพราโหระพาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ปลูกดอกไม้ด้วยก็ได้ แต่จะเน้นในเรื่องของประโยชน์ ในพื้นที่นี้ ว่ามันได้ประโยชน์มากค่ะ เลี้ยงทั้งกบเลี้ยงทั้งปลาได้นะคะ กบก็จะช่วยจับแมลง ปลาก็อยู่ในน้ำ เวียนไปเวียนมา อารมณ์ดีมีความสุข นี่คือสะพานค่ะ อยากให้ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ ถ้าใครทำแล้วก็ ช่วยเม้นมาบอกกันด้วยนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง คิดว่าจะทำแบบนี้ค่ะ รอโอกาสก่อนนะคะ รอเงินก่อนค่ะ ทำงาน เก็บเงินก่อน แต่อีกหลายปีเลยค่ะ เพราะว่าเงินเดือนน้อย กว่าจะเก็บได้แต่ละบาทมันยากมากเลยค่ะ ขอกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ ให้ได้ผ่านยอดวิว สี่พัน ชั่วโมงไวๆ จะได้มีรายได้เสริมจาก YouTube ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ช่วยเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ยาด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ที่จริงสร้างช่องนี้ไม่ได้สร้างเพื่อ จะมากินจะมาอะไรนะคะ แต่จะสร้างเพื่อทำการเกษตรค่ะ แต่ตอนนี้คือทำงานอยู่ ก็เลยยังไม่ได้เริ่มค่ะ ที่จริงแล้วจะทำเกี่ยวกับการเกษตร ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปนะคะ